นะครับส่วนจะไปต่อเม็ดไหนเม็ดไหนต่อตรงไหน ก็แล้วแต่ไม่เป็นไร จริงไหมครับคุณต่อใต้ใครคนนั้นเขาก็ได้ประโยชน์แล้ว นะ นี่คือหลักการนะเอาหลักบนสุด เป็นผู้แนะนำแล้วโยน ซ้ายโยนขวาโยนซ้าย โยนขวานะ นะครับ แล้วมันจะส่งผลอะไรครับ มันส่งผลอะไร มันก็จะส่งผล นะครับต่อโครงสร้าง ในผัง Uni Level ตรงนี้ครับ ในผัง Uni Level ตรงนี้ เพราะนี่คือรหัสบนสุดของ นี่คือรหัสบนสุดของคุณ มันลูกของทุกคนที่คุณโยนลงไปไม่ว่าจะฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็จะมาเป็นชั้นที่หนึ่ง จริงไหมครับ นะแล้วลูกโยนต่อไปก็จะเป็นชั้นที่สองจริงไหมครับคุณก็จะได้รับและนั่นก็คือทำให้นะเวลาที่คุณ รักษาสิทธิ์ห้าคะแนน คุณรักษาแค่จุดเดียว ก็คือจุดบนสุด เพราะการรักษาห้าคะแนนการรับผลตอบแทนตรงนี้เนี่ยมันแยกนะครับมันไม่เหมือนกับผัง ไบนารี่ นะครับที่คุณจะใช้เม็ดไหนก็ได้นะครับรักษาสองร้อยสิบสาม มันทำให้ทุกเม็ดของคุณเนี่ยทุกรหัสคุณเนี่ยทุกพอร์ตคุณเนี่ยมัน active หมดเลย นั่นคือ สำหรับแผน binary แต่แผน unilevel ครับมันแยกครับเพราะอย่าลืมนี่คือสินทรัพย์ที่มันจะต้องตัดขายได้ไง จริงไหมในอนาคตไงเพราะตรงนี้มันจะแยก เพราะในเบื้องต้นทำไมคุณต้องเอารหัสบนสุดแนะนำเพราะคุณจะต้องทำตัวเองให้ขึ้นตำแหน่ง diamond จริงไหม การที่คุณจะเป็น diamond คุณจะต้องมีซ้ายหนึ่งและขวาหนึ่ง จริงไหมของรหัสบนสุดจริงไหมครับ นะฮะ ที่เป็น emerald นั่นเองแล้วมันจะสะดวกต่อการที่คุณรักษาคุณสมบัติ ห้า อาร์ วี เพราะคุณรักษาแค่จุดเดียว แต่ถ้าคุณไปเอาเม็ดที่สิบห้า นะครับเป็นผู้แนะนำ จริงไหมครับปรากฏว่าเป็นไงฮะคุณก็ต้องไปรักษา ห้า อาร์ วี ที่เม็ดที่สิบห้าด้วย ถ้าคุณเอาเม็ดที่สิบสี่แนะนำคุณต้องไปรักษา ห้า อาร์ วี ที่เม็ดที่สิบสี่ด้วยแล้วถ้าคุณไปแนะนำคุณใช้ทุกเม็ดเลยแนะนำคุณ คุณก็ต้องไปรักษา ห้า อาร์ วี ทุกเม็ดเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้ใช้เม็ดเดียว เท่านั้นนะครับนะโยนลงไป ซ้ายขวา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าดูในโครงสร้าง A เนี่ยก็คือคุณเพราะคุณเป็น เอ็กซ์ แอล จริงไหม A คือคุณ B ก็คือคุณ จริงไหมจริงไหม เห็นไหมอ่านะครับและนอกนั้นก็จะเป็นใครครับก็นอกนั้นก็จะเป็น downline เรื่องไหมครับนะ A A ก็คือหลานที่สองของคุณ B คือหลานที่สามของคุณ นะแล้วต่อจาก A ก็มีใช่ไหมฮะมันก็จะมีโครงสร้างประมาณนี้ตัวนี้เป็นโครงสร้างที่ตัวนี้ไปซึ่งตัวนี้ คุณไม่ต้องไปยังไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ใช่ไหมฮะเราไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับเพราะในผัง Uni Level เนี่ยคุณโฟกัสที่เม็ดบน เม็ดเดียวเพื่อที่คุณจะได้บริหารจัดการง่ายและส่งผลให้ตัวเองขึ้นตำแหน่ง ได้เลยนะครับ แต่แผนเราครับ มันเป็นแผนที่เรียกว่า เอ่อ roll up และ compress compress ก็คือบีบอัด compress คือบีบชั้น roll up ก็คือเป็นฮะ เข้าใจไหม roll up ก็คือ เอ่อ ลดขึ้นมานะครับนะครับเลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมานะครับ roll up คือเลื่อนขึ้น นั้น compress ก็คือบีบชั้นและเลื่อนขึ้นมา และคือการบีบชั้นและเลื่อนขึ้นมา เพราะฉะนั้นครับแผนข้อนี้ครับการที่กำหนดว่า ห้า อาร์ วี เนี่ยนะครับและทุกคนมี ห้า อาร์ วี เนี่ยหนึ่งก็คือเพื่อให้ทุกคนเพื่อให้ทุกคนมีอะไรครับมีคะแนน นะครับเมื่อทุกคนมีคะแนนและมันก็จะส่งผลทำให้เกิดรายได้ ตามแผนนั่นเอง แต่ถ้าคนไม่มีคะแนนเลย นะครับต่อให้คุณมี Big Data มากมายมหาศาลมันก็ไม่เกิดประโยชน์ เห็นไหมครับเหมือนกับแผน เอ็ม โอ เอ็ม ของบริษัทขายตรงทั่วไปนะครับนะครับที่เขียนแผนออกมาสวยหรูเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วทำไมมันไม่มีรายได้เกิดขึ้นเพราะมันไม่มีใครอยากซื้อสินค้า ไม่มีใครอยากรักษายอดไง จริงไหมเพราะสินค้าเหล่านั้นมันแพงเกินจริง บางครั้งสินค้าเหล่านั้นก็ไม่ใช่สินค้าที่มีความจำเป็นที่คุณต้องใช้ในชีวิตประจำวันว่าธุรกิจเหล่านั้นมันจึงเป็นฮะมันจึงไม่ได้สามารถสร้าง passive income หรือเกษียณได้จริง เพราะมันต้องอาศัยการกระตุ้นและการโน้มน้าวการหลอกล่อเพื่อให้downline ตัวเองเนี่ยซื้อสินค้า เพราะสินค้าเหล่านั้นมันไม่เป็นสินค้าที่มันมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อต้องกินต้องใช้ นะแต่ที่คนต้องซื้อต้องซื้อไปรักษายอดเพื่อหวังเพราะกลัวว่าตัวเองจะไม่มีรายได้เกิด นั่นเป็นธุรกิจที่มันฝืนความรู้สึก ฝืนธรรมชาติมัน นะครับแต่ธุรกิจของเราครับ คะแนน อาร์ วี ที่เกิดขึ้น นะครับมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครต้องฝืนความรู้สึกไม่มีใครต้องถูกบังคับให้ซื้อสินค้า กินในสิ่งที่เราไม่อยากกินใช้ในสิ่งไม่อยากใช้ นั้นมันเป็นรายได้ที่เป็นที่มันเกิดขึ้นแบบ passive ได้แน่นอน แต่ที่ผมบอกว่า compress และ roll up เนี่ย มันหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่า มันเอาคะแนน อาร์ วี เนี่ยนะครับมาเป็นตัวกำหนด อาร์ วี เป็นตัวกำหนดเพราะฉะนั้นครับ เวลาที่มันมองลงมาข้างล่างครับจากคุณมองลงมาชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง มันจะมองหา ชั้นที่มีคะแนนขั้นต่ำ ห้า อาร์ วี ถ้ามันยังไม่เจอชั้นที่มีคะแนนขั้นต่ำ ห้า อาร์ วี มันยังไม่นับชั้นครับ มันยังไม่นับชั้นเช่นมองมาปุ๊บ ชั้นที่หนึ่งมีหนึ่งคะแนน สองคะแนนสามคะแนนสองคะแนนหนึ่งคะแนนสามคะแนนสองคะแนนหนึ่งคะแนนดันไปเจอ ชั้นที่ยี่สิบ มีหกคะแนน นั่นแหละครับอ้าวหกคะแนนเกินห้า อาร์ วี จริงไหมเกินห้าคะแนนมันนับตรงนั้นแหละครับคือชั้นที่หนึ่ง แล้วมันก็จะ compress ครับ compress ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งจนถึงชั้นที่ยี่สิบเนี่ยบีบชั้นขึ้นมาปึ๊บ แล้ว roll up นับเลื่อนนะเลื่อนชั้นมาเป็นชั้นที่หนึ่ง เห็นไหมครับจากชั้นที่ยี่สิบ บีบเข้ามาจนเหลือแค่ชั้นเดียว นะครับนะมันทุกคะแนนหนึ่งบวกสองบวกสามบวกหนึ่งบวกสองบวกสามมันรวมกันขึ้นมาครับมาอยู่ในชั้นเดียวเลยชั้นที่หนึ่ง นี่คือเริ่มนับชั้น แล้วก็มองต่อไปเรื่อยครับชั้นที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามว่ามีหรือยังห้าคะแนน ถ้ายังไม่เจอไปเจอชั้นที่ห้าสิบมีเจ็ดคะแนน อ่ามันก็จะบีบ compress ตั้งแต่ชั้นที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงชั้นที่ห้าสิบแบบ compress ปึ๊บรวมคะแนนของทุกชั้นรวมมาปุ๊บแล้วก็เลื่อน roll up ชั้นมาเป็นชั้นที่สอง ชั้นที่ห้าสิบแล้วก็จะขึ้นมาเป็นชั้นที่สอง จากนั้นก็จะมองลงอีกครับชั้นที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่เจอยังนะไปเจอชั้นที่สองร้อย มีสิบคะแนน compress และ roll up ก็อีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแต่ละชั้นเนี่ยนะครับนะ การที่เรากำหนดห้าคะแนนมันคือการการันตีรายได้ มันแต่ละชั้นจะต้องมีคะแนนไม่ต่ำกว่าห้าคะแนน รู้ไหมครับ ถ้าลงมาชั้นที่หนึ่งเจอเลยห้าคะแนนอ่ะมันรับเลยหนึ่งชั้นเลยเห็นไหมครับนะครับแต่ถ้าไปเจอห้าคะแนนมันรับหนึ่งชั้นเลยดีไหมครับแต่ถ้าคนห้าห้าห้าหกก็นับแปดชั้น นั่นคือการการันตี นะครับแต่ละชั้น ว่าคุณ จะมีรายได้ นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ compress และนี่คือเหตุผลทำไม เราถึงต้องกำ จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่มันเท่ากัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่แหละครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าคุณไปดูแผน unilevel ของหลายๆบริษัทคุณจะเห็นว่าบางบริษัทครับจะตั้งเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เท่ากันชั้นที่หนึ่งอาจจะเยอะหน่อยเพราะคนน้อยจริงไหมฮะเพราะชั้นที่หนึ่งมีคนไม่กี่คนจริงไหมชั้นที่สองก็ เป็น ชั้นที่สามก็ ใช่ไหมแต่ชั้นบนคนน้อยเอาไปสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นรวมแล้วเนี่ย overall เท่าไหร่ overall เท่าไหร่ นะนะครับ ซึ่งถือว่าเรากำหนดว่าตรงเนี้ยเรากำหนดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอามาจ่าย ในแผนมันจะกระจายชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ ถ้าเราจะตั้งแต่ที่ไม่เท่ากันเช่นชั้นที่หนึ่งจ่ายยี่สิบ อะไรครับก็ต้องลดทอนลงมาเพื่อรวมทั้งหมด ให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะชั้นละ เปอร์เซ็นต์น้อยลงเพราะชั้นล่างอาจจะรวมคนจำนวนมากนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบแผนแต่การที่เรากำหนดเปอร์เซ็นต์
ไหนซัก
นะครับในแต่ละชั้นที่ไม่เท่ากันเนี่ย
เนี่ย
แสดงว่าแผนนั้นอ่ะมันไม่ compress และไม่ roll up
เอามาไปมาไปหยิบมาให้หมดถุงถุงเลย
จริงไหม มันไม่ compress และไม่ roll up ไงซึ่งแสดงว่าถ้าโครงสร้างที่ติดตัวคุณเนี่ยแปดชั้นเนี่ยเกิดไม่มีคนมีไม่มีคะแนนเลยอ่ะเกิด ไม่มีใครรักษายอดเลยอ่ะนั่นหมายว่าคุณก็จะไม่มีรายได้เลยจริงไหมเกิดมันไปโตชั้นลึกๆอ่ะ มันไปโตชั้นลึกๆอ่ะในชั้นที่ตัวคุณอ่ะมันไม่โตอ่ะคุณก็จะไม่ได้รายได้ไง จริงไหมครับนะซึ่งตัวนี้มันแตกต่างกันแผนที่เราออกแบบมา เพื่อหวังให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้ นะครับแล้วเรากำหนดมูลค่าคะแนนของแต่ละชั้นเนี่ยที่มันเท่ากัน นะครับแล้วพอมันจะ roll up ขึ้นมาทั้งหมดเลยจริงไหมทั้งหมดทั้งปวงก็คือเห็นไหมเราจ่ายทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะแล้วสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือล่ะไปไหน ก็เดี๋ยวเราก็มาคุยกันนะเราก็รู้แล้วว่าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือจ่ายให้กับใครครับ จ่ายให้กับผู้ที่แนะนำร้านค้าจริงไหม ใช่ไหมที่เอาร้านค้ามาเชื่อมขายในแพลตฟอร์ม
เสื้อขาวซักไหม เสื้อขาวไหนดูดิ นี่ไอ้เสื้อขาว
ในสินค้าแต่ละตัว
ไอ้ที่พับไว้เก็บก่อน ที่พับแล้วเอาเก็บไว้นี่เก็บไหม
กลับคืนไปให้สมาชิกครบ
อันนี้เก็บพับแล้วซักแล้วก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อน
มาจากไหน หนึ่งมาจากจ่ายค่าบริการโทรศัพท์มือถือ ถูกไหมครับ โอ วี ปกติเราเราจ่ายค่ามือถือเราเคยได้เงินคืนบ้างไหม โอ อี พี นะครับมีคะแนน อาร์ วี เกิดขึ้น นะคะแนน อาร์ วี เกิดขึ้นเห็นไหมหรือการเติมเงินมือถือ วันนี้ครับคนใช้โทรศัพท์ทั้งประเทศไทยครับ
ซักไหมไม่ซักแล้วซักเลย
คนใช้โทรศัพท์ระบบเติมเงินเนี่ยประมาณแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซักเลยเดี๋ยวจะนั่งเราจะซักใหม่เราจะใช้
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนใช้โทรศัพท์ทั้งระบบเลยนะใช้ระบบเติม
มันไม่มีกางเกงใช่ไหม
นะฮะ
กางเกงผสมกางเกงกางเกงหมด
ปรากฏว่า ในอดีตที่ผ่านมาเราเติมเงินกันที่ไหนครับเข้า
แม่โทรไหมยัง
เข้ามือถือเนี่ยเราก็เติมที่เซเว่น
คุยยัง
ไปเติมตามตู้บุญเติมตู้หยอดเหรียญทั้งหลาย
แม่มั่ง แม่โอเคป่ะ
หรือไปเติมเดี๋ยวนี้ก็ไปเติมตามแอปต่างๆหรือว่าแอปธนาคารแอปอะไรก็แล้วแต่ที่แม้ที่เขามีบริการ
ไปดูบอกแม่ แม่จะ ฮะแม่บอกว่าแม่จะ
ถามว่าเราเติมผ่านช่องทางเหล่านั้นเนี่ยเราเคยได้เงินคืนบ้างไหม
แม่รับผมเลย
ไม่เคยเลยจริงไหมเราก็เติมมาทั้งชีวิตแหละครับแต่วันนี้ครับสำหรับแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ของเราครับคุณไม่ต้องไปดิ้นรนหาที่เติมเงินที่ไหนแล้วเพราะในแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ในแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมันมีระบบเติมเงิน เรียบร้อยแล้วครับคุณสามารถเติมเงินทั้ง เอ เอส ดี แท็ก ทู ได้เลยครับ ดีไหมแล้วก็แล้วเขาเติมเงินผ่านแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ครับมีคะแนนด้วยนะครับคะแนนเหล่านั้นเอามาคำนวณโบนัส เห็นไหมครับอยู่ที่เลเวลเนี่ยนะครับ สามครับซื้อสินค้าและบริการต่างๆจากร้านค้าที่เอามาขายในแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะฮะเพราะ แอปของเราเห็นไหมสามารถที่เอาร้านค้า จากทั่วโลกครับมาขายเหมือน เหมือนอะไรเหมือน Amazon เหมือน Alibaba เหมือน Shopee เหมือน Lazada แต่วันนี้คุณไปช็อปในแอปเหล่านั้นในเว็บเหล่านั้นแล้วถามว่าคุณรวยขึ้นไหม ไม่รวยจริงไหมยิ่งช็อปยิ่งจนจริงไหมแต่วันนี้ครับถ้าคุณมาช็อปในแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ครับ แล้วชวนคนมาช็อป คุณรวย แน่นอนนะครับเพราะการซื้อสินค้าจากร้านค้าต่างๆที่อยู่ในช็อปในแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะครับมีคะแนน คะแนนที่เกิดขึ้นนะครับจากการ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มีใครต้องถูกบังคับไหมครับให้ใช้มือถือมีใครบังคับไหมต้องถูกบังคับไหมต้องเติมเงินไม่มีนี่คือสิ่งจำเป็น จริงไหมครับนะในชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับวันนี้คือสิ่งที่เราแตกต่างจากขายตรงอื่นข้างนอกนะครับทำไมขายตรงอื่นข้างนอกเนี่ยแผนมันถึงไม่สามารถสร้างภาษีกลับไปจริงเพราะทุกคนถูกบังคับให้ซื้อในสิ่งที่ไม่อยากซื้อให้กินในสิ่งที่ไม่อยากกินแต่สำหรับ Top Up ครับคุณซื้อและกินในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องกินแล้ว นั่นเองนะครับคะแนนที่เกิดขึ้นนะครับนะครับมันจะถูกสะสมตั้งแต่ต้นเดือน นะครับจน เดือน ขึ้นอยู่ว่าเดือนไหนจะมี นะนะครับปุ๊บมันติดยอดเลยแล้วมันก็
ไปแล้วนะ
คำนวณเสร็จปุ๊บมันก็จะโชว์โบนัสที่คุณจะได้รับเลยนะครับนะฮะ
ไปไหนไปไหน เดี๋ยวเรา ไปเดี๋ยวไปส่งมันไป ทำตรงนี้ผมบอก อืม
ครับมันจะได้เข้ากระเป๋าไอบ็อกคุณสิบห้านั่นเองในวันที่สิบห้านั่นเองนะครับทำไมต้องอย่างนั้นครับเพราะว่าในช่วงเราจะเข้ามันนะครับอาจจะมีอะไรครับอาจจะอาจจะมีการคืนสินค้ามีการนู่นมีการนี่มีอะไรก็แล้วแต่จริงไหมครับนะในการปรับปรับ
น้ำก็ไปกิน
point ปรับคะแนนปรับมันก็ว่ากันไปนะครับเราก็ต้อง นั่นเอง ครับ ครับ ดูครับคะแนนที่เกิดขึ้น นะครับ เราซื้อปุ๋ย ไอ้แนนครับ หนึ่งร้อยอาร์ มันก็คะแนนนี่แหละครับ ไปจ่ายใน Unilevel สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าชั้น สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าชั้น นะฮะเพราะฉะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมจ่ายโบนัสเก้าชั้นชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย อาร์ วี
ฮะ
ก็คือสิบบาทนั่นเองเห็นไหมสิบบาทมันก็คือถ้า
ปิดเลยเหรอ
คุณมี downline หนึ่งล้านคนทุกคนใช้โปร วี พี
ปิดไฟ
นะ โบนัสจากคนหนึ่งล้านคนคนละสิบบาท เพราะทุกคนก็จะมีคนละหนึ่งร้อยคะแนน นะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ คูณคุณได้คนละสิบบาท คุณมีสิทธิ์รับไปได้เลยครับถ้าสิบบาท หนึ่งล้านคนก็คือสิบล้าน โปรโมทปีหน้า